ครับ SK ครับมาชม วิธีการใช้งานเครื่องโอโซน นะครับเจ้าเครื่องโอโซนตัวนี้มันผลิตโอโซนอยู่ที่ 400 มิลลิกรัมต่อชั่วโมง นะครับ มันก็จะใช้หลักๆก็คือใช้ อบฆ่าเชื้อหรือดับกลิ่นในรถยนต์ นะครับห้องเล็กๆนะครับถ้าใช้ในรถยนต์ใช้ในการดับกลิ่นก็ประมาณสัก10 นาทีนะครับ ถ้าจะใช้ในการฆ่าเชื้อก็ประมาณสัก40 นาที นะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับถ้าใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับก็ใช้หัวทรายนะครับอันนี้ก็มีหัวทรายมาให้2อัน สีขาวสีดำแยกสีกันนั้นเองไม่มีอะไรนะครับ สายเจ้าสายตัวนี้ก็ เอาไว้ต่อกับหัวทราย นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราก็ต่อที่ท้ายเครื่องตรงนี้จะมีที่เสียบอยู่ แล้วก็กดเครื่องโอโซนให้ทำงานแล้วก็อันนี้อาจจะไปแหย่ไว้ที่ตรงตู้แอร์ก็ได้เพื่อให้โอโซนวิ่งเข้าไปตู้แอร์ได้เต็มๆนะครับแต่ถ้า ไม่ต้องการที่จะไปแหย่อะไรตรงไหนก็ถอดออกก็ได้นะครับโอโซนเขาก็จะวิ่งออกมาจากจุดนี้นะครับทีนี้ตรงสายนี้วิ่งตรงนี้ ไอ้สายนี้มีไว้ทำไมอันนี้เอาไว้ล้างผักผลไม้ได้นะครับ เราจะจุ่มสายไปเฉยๆมันไม่จมน้ำก็ต้องใช้หัวทรายจุ่มเข้าไปเพื่อให้โอโซนกระจายออกนะครับสมมุติว่า อันนี้เป็นกระมังนะครับแล้วมีผักอยู่แล้วจุ่มนี่ไป <coughs> จุ่มไปเสร็จ10 นาทีตรงนี้10 นาที10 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 นาทีอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถวางตรงกลางแล้วให้มันกระจายไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้วิธี ย้ายหัวทรายไปเรื่อยๆอันนี้ในกรณีที่ล้างผักผลไม้ล้างสารพิษนะครับทีนี้เรามาดู การใช้งานนะฮะปลั๊กมันหลวม ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม on off อันนี้มัน on off ไปแล้วเราตั้งเวลาเลยนะครับ สูงสุดก็คือ30 นาที เราตั้งตามที่ต้องการเสร็จปั๊บแล้วก็กด ตรงนี้เครื่องเขาก็จะทำงานได้ยินเสียงนะครับมีกลิ่นโอโซนออกมีโอโซนออกมาตรงนี้จะมีกลิ่นนะครับอย่าไปดมตรงๆนะครับใช้มือแตะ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 แล้วก็ลองมา ดมดูก็จะมีกลิ่นคาวๆนะครับเราไม่ควรจะอยู่กับเจ้าโอโซนนี้โดยตรงนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เราระคายเคือง แล้วก็น้ำมูกไหลได้นะครับ ก็ใช้ ให้เป็นเขาเรียกว่าให้เป็นใช้ประโยชน์นะครับจริงๆก็เป็นก๊าซที่สามารถฆ่าเชื้อได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นพิษกับเราก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้อาจจะเร็วไป มาปุ๊บตั้งเวลา บวกลบได้หมดเลยนะครับ สมมติตั้งไปแล้ว5 นาทีอยากจะเพิ่มเป็น10 นาทีก็ได้นะครับก็ทำได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าอยากจะหยุดก็หยุด นะครับนี่เราตั้งไว้เดี๋ยวเครื่องก็ทำงานไปแล้วก็จะหยุดเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ